สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับผมเนาะจะนำรายชื่อมาให้ปู่เปิดดวงให้ FC ทางช่องครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเนาะ นี่ครับผม
ธัมมตุโนพันเต
พันเต
อาจาริเยปมาเทนะ
อาจาริเยปมาเทนะ
นี่ครับ
วารัตเย
มี FC ทางช่องครับผมเนาะ เดินทางมาเปิดดวงกับปู่ครับ
อัปปาราทัง
อัทังปราทาพัง
ขมัตุโนพันเต
นมัตโมพันเต
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ผิดไปด้วยกายก็ดี
ผิดใจด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
หน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นการบัดนี้เป็นต้นไป
สิ้นการบัดนี้เป็นต้นไป
อุกาสา
อุกาสะ
วันทามิพันเต
วันทามิพันเต
สัพพัง
สัพพัง
อัปปาราทัง
อปาลาพัง
ธรรมคเมพันเต
นมัคคเมพันเต
มายากตัง
ยากตัง
ปุญญัง
มุญยัง
สามินา
สานินา
อนุโมทิตพัง
อมุโนทิตตัง
สามินากตัง
สาธินากตัง
ปุญญัง
ปุญญังไมหัง
ทาตพัง
พาตพัง
สาธุ
สาธุ
อะหังสุกิโตโหมิ
อาหังสุจิโตโหมิ
นิทุโขโหมิ
นิคิโถโหมิ
อเวโรโหมิ
อเวโลโหมิ
อัพยาปโชโหมิ
อัพยาปโชโหมิ
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตนัง
ปฏิหารามิ
ปฏิหารามิ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวราโหนตุ
เวลาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย
อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย
อัพยาปชาโหนตุ
อภยาปชาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อนิคาโหนตุ
อเมธาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตนังปาริหารันตุ
สุขีอธินังปฏิหารันสุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
สัพเพกาเมจเรเกเกติเกจรตเตจันตเรเควิมาเนทีเปรเตจกาเมจะอารามาเขเต ภุมมาจยันตุเทวาจรัตนาเวสเมยกะคันทัปปนาคาติตันตาสันติเกยังโมนิวรวจนังสัทธวเมสุนันโต ธรรมสวนกาโดยมทันตาธรรมสวนกาโดยมทันตาธรรมสวนกาโดอายมทันตา สาธุสาธุโปรดองค์การทั้งหลายร่วมกันประกอบพิธีเพื่อเปิดประตูโชคลาภสู่ความมั่งคั่งสู่ความสำเร็จในการต่อไปดังที่บอกชื่อนามสกุลก่อน
สาธุครับผมเนาะ พระหัตถ์หนองแพ้วครับผมพร้อม FC เด้อครับผมเนาะ
ขอจงเอาความอยู่กินมาที่ได้เกิดที่ได้เกิดก็ได้เกิดที่ได้ได้ก็ได้เกิดที่ได้เกิดชาตินี้เป็นดีวันของข้าเถิด ว่าตามพุทธังบังเกิด
พุทธังบังเกิด
เปิดโลกพระอรหัง
ปู่ครับ
พระอรหัง
ธัมมังบังเกิด
ธัมมังบังเกิด
เปิดโลกพระอรหัง
เปิดโลกพระอรหัง
สังฆังบังเกิด
สังฆังบังเกิด
เปิดโลกพระอรหัง
เปิดโลกพระอรหัง
อหังกิงนะโข
อหังกิงนะโข
มายาปิโว
มยาติโว
เอหิเอธา
เอหิเอถะ
มนุสสา
มนุสสะ
อิทธิปุริโส
อิทธิปุริโส
ราชาโน
ราชาโน
ธรรมปริสันตัง
ธัมมปริสันตัง
ปิยกัตยัง
ปิยกัตยัง
อาจาริโย
อาจาริโย
ปริสัทธา
ปริสัทธา
ปิยังมะมะ
ปิยังมะมะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรนังอาจามิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรนังอาจามิสังฆังอายุวัฒนัง เตชีวิตังยาวนิพพานังสรนังอาจามิทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรนังอาจามิทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนัง เตชีวิตังยาวนิพพานังสรนังอาจามิทุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรนังอาจามิตติยัมปิ พุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรนังอาจามิทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรนังอาจามิตติยัมปิสังฆัง อายุวัฒนังเตชีวิตัง ยาวนิพนังสารนังราชาลีติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมาสารถิสัตตวมนุสนังพุทโธภะคะวะตินัตเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวุรังวิเตนะสัจวัชเชนะ โสติเตอุนตุสัพพะตากายเยนะวาจายะวะเจตัสวะพุทเทกุกมุงปะกะตัมมะยยังพุทโธปฏิกนาตุวะติยันตังกนันตเดสังวาเรตุงวะพุทเทสวะกโตภะคะวะตะตุโมสันติติโกอภุปติโกปันดเยโกปัจจตังเวทิตโพ นัตติเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังวิเตนะสัจวัชเชนะโสติเตอุตุสัพพะตากายเยนะวาจายะวะเจตัสวะตุเมกุกมุงปะกะตัมมะยยัง ธัมโมปฏิกนาตุอภิยันตังกดันตเดสังวาริตุงวัตเมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสโยกานิตาปุริสปุคโนสัพภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาอุณโยปะอุดโยตเดกาดนโยตรังปุญญเกตังโลกัสสตินติเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวุรังวิเตนะสัจวะเชนะ โสติเตอุตุสัพพะตากเยนะวาจายะวะเจตสวะสังโฆกุตมังปะกตัมมะยยังสังโฆปฏิกนาตุวะติยันตังกนันตเดสังวะเรตุงวะสังเขมัจจันติปปมะปนะอปมโนพุทโธอปมโนตโมอปมโนสังโฆปมานุวันตานิสิริงสุปาริวิจิกา สัตตกติอุณนันนปิสระปุมุติกกตาเมรักขกตาเมปริตปฏิกมันตุภูตานิสุนโมภะคะวะตุนโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธนังสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนังอานุภาเวนะจตุราสี ติสหัสธัมมกันดานุภาเวนะปิตกตยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคาสัพเพเตปยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตตวาสัพเพเตตุมิมิตาสัพเพเตอวมังคลาเวนะชันโต อายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสุวัตโกปโรวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทา ทุกขโรคปยเวราสุขสตุจุปัตตวันเดกอันตรายาปิวินัจจันตุจเตเจสา อธิษฐานจิตเอาได้สิ่งใด สัมปติขังวินาสันติโมภุมมาจะมาอาเทวาสเปยะขังปรายันติภุมมาจะมาอาเทวา อภินาปาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมนะเออาอุอาติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายาวิรัตโยวิรโคนายังวิระอิสาวิระกาสีวิระตาสาวิระอิติโยพุทธมาดีมามะพุทธสวาโอม สัมปติจามิเพ่งเพ่งปะปะหะหะเดเรยันตุนิมิตังอวมังกานันเจโยจามันนะปะสะกุณัสสะตุปะปะกุตุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะเวนะสเมตุยันตุนิมิตังอวมังกานันเจโยจามันนะปะสะกุณัสสะตุปะปะกุตุสุปินังอกันตังตมันตุภาเวนะเวนะสเมตุยันตุนิมิตัง อวมังกานันเจโยจามันนะปะสะกุณัสสะตุปะปะกุตุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะเวนะสเมตุจิยสิทธิตันังนาปังสิทธิปกายัง สุขังพันลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัพพโสติภวันตุเตตุกปตาจดิตุกปยปตาจดิปยาสุกปตาจดิสุกาหุโตสัพเพปิปานิโน เยตวตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาตนังทตันตุ สัพพยาสีรังรักันตุสัพพตาภวนาปิรตาอุตุกัจจันตุเทวตาจตาสัพเพพุทธปรปตาปเจกนันจะยังปันนังอรันตนันจะเตเชนะรัขังปันตามิสัพพโส
นี่ครับผมเนาะทำพิธีเปิดดวงแล้วล่ะครับผม
เปิดดวงแล้วก็รับโชครับไส้
<laughs> เปิดดวงแล้วก็รับโชครับชัยครับผม
ผูกแขนให้เบิ่งกัน ผูกแขนเอาแดงไปก่อน นี่ตรงเรามาดู
อืม
มาปีกายก็มาคุบเป็นเที่ยวละผู้ว่าผู้นั้นผู้นี้ปีนี้พันมาฮัดสิมาปีนี้ เพราะว่าปี67เด้ ปีไก่มาผู้เที่ย
สัพพทุกขาสัพพพยาสัพพโรคาวินาสัน
จักหน่อยก็ว่าสิมาอยู่เด้
ตุ
เว้ากันอยู่ซุ่มอยู่สว่าง
อันงวดที่อันปู่ให้ตัวเดียวนี่แม่อันล่างอันว่าตัวเดียวออกมันออกตัวเดียวแม่งวดน่ะขึ้นฮอดเพิ่นว่าสิมาว่าเด็กน้อยก็บ่มาว่าสิไผว่างจ้าคนชวนกันมาบ่มา
ปี
ต้องบ่มีดวง
ปีใด
อันว่าหันเนี่ยแม่ที่เพิ่นให้ตัวเดียวน่ะแม่เห็นอยู่ในคลิปเพิ่น
ตัวเดียว
ที่เพิ่นว่องตัวเดียวแล้วบ่มันออกล่างหรือออกบนก็ฮะ
03
03น่ะ
เออ03น่ะแม่
อ๋อ03มันออกบนครับผม603มันออก
แม่นที่เพิ่นว่อนตัวเดียวนั่น อันเว้ากับยายยายอันเฮาไปหาปู่บ่เว้าอยู่เด้
อืม
ตั้งบ่มีดวงซื่อๆนี่
ครับ
เออขึ้นฮอดเพิ่นว่าซั่นฮอดก็บ่มาบ่พากันมาส่วนเด็กน้อยมาก็เด็กน้อยก็บ่มา
อืม
ต้องบ่มีดวงคือว่าดวงบ่มี
งวดนี้เด้อครับผมงวดนี้เอาใหม่งวดนี้เอาใหม่ครับผม งวดนี้เอาใหม่ครับผมเนาะ
อันงวดนี้ข่อยมักอยู่ข่อยมัก080
80
ข่อยมัก80
นี่เป็นหนังสือ
ครับผมปู่
อันนี้เขาจะเน้นเป็น
วง72
<laughs>
นะวง72ก็ เป็นจังซั่น
72ดังนะปู่
ตรงตรง
ดังนี่72งวดนี้ครับผมเนาะนี่ครับ
อันนี้ใครมันเฮาเน้น
ครับ
ก็เน้นแล้วมัน
ครับเน้นสองคู่
นี่สอง
มันก็มาข้างนอกเน้นดีกว่าเน้นเน้น
เน้นหลายคู่เจ้าปู่เน้นสามคู่เลยบ่
อันนี้เน้น
เสียดายแล้ว รักเสียดายน้อง
เน้นสุดๆอ๋อเน้น
80เน้นสุด
80เน้นสุดๆที่ปู่
สุด
ครับผมนี่ครับ ล่างวงกลมที่72นะครับ บนวงกลม3คู่ครับ แต่ว่าเน้นมากๆก็คือว่า 08เด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะ
ฟันเป็นเพียงสิฟัน80ใช่ไหม
80นี่ปู
08
8008 บนกลับด้วยติปู
แม่น
บน
เมื่อก่อนมันจะเน้นอยู่ที่เฮามี26 36เป็นบางงวดก่อน
ครับผมแมน
มันเฮาดับ2หลักสิบ
ครับ
เฮาเลยมาเน้นสุดๆคือ
36
3663
63แมน
ออกสอง
วันนี้มันจะเน้นตัวเดียว
อืม
แต่ว่าตัวส่วนนี้ว่าได้ลดเด่น
ครับ บนเด่นที่0ล่างเด่นที่7รอง9ครับ จับคู่ล่าง 70 72 90 92 เน้นที่ 72 ล่างครับ
ตรง
อ่ะเพื่อนบ้านเฮายังเหมือน
ตรง
ล่างตรงๆครับผมเนาะ
แต่ว่าบนนี่กลับพร้อม
บนกลับด้วยนะครับ แคปหน้าจอครับผมเด้อครับครับผมเนาะ
ได้ในละคร
ก็ตามนี้ครับผมเอากระสุดท่านี้กับขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ อย่าเจ็บ อย่าจน สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ